มาแล้วจ้า คันนี้นะคะเป็นรถหายากอีกคันนะ จะบอกว่านานๆทีจะเห็นทีนะคะ rare item สุดๆเลยนะคะ เป็น Mazda 3 Spirit นะคะ คันนี้เป็น 5 ประตู Hatchback นะคะ เครื่อง 1,600 ซีซี เป็นรถปี 2013 ที่ไมล์ไม่ถึงแสนนะคะ วิ่งไปแค่ 90,000 กิโลเท่านั้นเองนะจ๊ะสำหรับรถปี 2013 ก็ถือว่านี่ยังฉ่ำอยู่เลยนะคะ ไม่มีรอยหินกระโดดใส่ ไม่มีรอยอะไรทั้งนั้นนะคะ ดูความเป็นสีฉ่ำขาวๆแบบนี้นะคะ นี่นะคะ ไฟหน้าเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์ด้วยนะคะ ได้ล้อเดิมศูนย์ยางใหม่นะจ๊ะ ด้านข้างมีกันชนข้างด้วยให้ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ มาดูกระจกกันนะคะ กระจกเป็นปรับพับไฟฟ้าสีเดียวกับตัวรถนะคะ มือจับนะคะ เป็นสีขาวสีเดียวกับตัวรถด้วย นี่นะคะ เป็นทรงสวยเลยนะพลอยชอบเลยนะคะคันนี้ เอาล่ะ มาดูกันที่ด้านหลังบ้างนะสำหรับรถ 5 ประตูเป็นยังไง มาดูมุมด้านหลังกันนะคะ นี่เป็นไงบ้างนะคะ มีฟอนต์ Mazda 3 นะคะ ตรงนี้คืออะไรนะคะ เป็นเซ็นเซอร์ให้ถึง 2 ตำแหน่งเลยนะคะ มาดูกันที่ด้านท้าย โอเคนะคะ ดูความกว้างกันเปิดมาแล้ว นี่จ้ะ ดูความเดิมนะ รถไม่เคยไปตีลังกาที่ไหนมานะคะ ทุกอย่างเดิมๆนะคะ mark เดิมๆ จุดเดิมๆ จากศูนย์เลยนะคะ อ่ะ สำหรับช่องตรงนี้คืออะไรนะคะ เป็นช่องใส่แม่แรงให้ นะคะ มีไฟติดตรงนี้นะคะ แล้วก็กระดานนะคะ นี่ทำกระดานอย่างดีแข็งแรงนะคะ เปิดมามีอุปกรณ์ SOS ยางอะไหล่พร้อมแล้วนะคะ นี่พลอยพับเบาะให้ดูนะ ว่าถ้าต้องการพื้นที่เพิ่ม สามารถพับเบาะลงไปได้นะคะ เบาะด้านในก็จะเป็นเบาะหนังสีดำนั่นเองนะครับ โอเคนะคะ มาดูกันที่ภายในบ้างนะคะ ภายใน นี้ครับ ก็ประมาณนี้เลย สะอาดไหม ทุกอย่างแบบ เดิมๆของเขาเลยนะคะ เปิดมาก็ไม่มีกลิ่นอับใดๆทั้งนั้นนะคะ กลิ่นสะอาดมาก นี่ค่ะ เป็นเบาะหนัง ดำ มาดูกันต่อที่พวงมาลัยค่ะ พวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัย multifunction ควบคุมฟังก์ชันต่างๆนะคะ ที่คอนโซลนะคะ ปรับโหมดต่างๆได้นะคะ มีถุงลมนิรภัย SRS ให้ด้วยนะจ๊ะ ที่คอนโซลล่ะเป็นยังไงบ้างนะคะสำหรับที่คอนโซลของเขานะมีช่องแอร์สี่เหลี่ยมใหญ่ ด้านข้างจะเป็นทรงกลมนะคะ รองรับ FM 1 2 3 4 แล้วก็ AM CD AUX ให้ครบ นะคะ ใส่แผ่น CD ได้ด้วย นะจ๊ะ ปรับสแกนหาคลื่นได้ตรงนี้นะคะ ปุ่มน่ารักมากนะคะ ตรงนี้จะมีแอร์ให้ปรับถึง 3 ตำแหน่งนะจ๊ะ นี่ทุกอย่างก็จะซ่อนชอบจังเลยอยากเก๊ะแบบนี้เนาะ เก๊ะแบบเปิดปิดแบบนี้ชอบมาก ใครชอบแบบเดียวกันกับพลอยนะคะ คันนี้จะบอกว่าคุ้มมากๆ นี่ช่องใส่แก้วเขา แล้วก็นี่ช่องเสียบสาย USB AUX อยู่ตรงนี้นะจ๊ะ เผื่อใครหาไม่เจอ นะคะ คันนี้นะคะภาษีพรบเราต่อให้แล้วนะจ๊ะม่านบังแดดนะคะมีฝากระจกเปิดปิดให้ นะคะแล้วก็ไฟเปิดตรงนี้นะคะก็เปิดได้นะคะซ้ายขวานะคะมีเก๊ะใส่แว่น มีอะไรอีก คุ้มนะ รีวิวแบบนี้สนุกค่ะรถที่ออปชั่นเยอะๆนะคะ ด้านในสะอาดเอี่ยมอ่องมาก มาดูกันที่ด้านหลังบ้าง นี่นะคะพอทำไมตกเอาไว้ โอเคสำหรับด้านหลังนะคะมีผู้โดยสารสามารถพับเบาะขึ้นไม่มีผู้โดยสารสามารถทำเป็นพื้นที่ช่องสัมภาระได้นะจ๊ะใช้ร่วมกันได้ สบายๆนะคะอันนี้คือพับขึ้นไปปึ๊บ นี่ จะเป็นทรงนี้เลยนะคะกว้างพอสมควรเลยนะทุกคนนะคะเดินทางกันได้หลายๆท่านนี่เปิดเก๊ะออกมานะคะตรงนี้คืออะไรที่วางแขนนั่นเองนะคะที่พักแขนมีที่วางแก้วให้ถึง2ตำแหน่ง นะคะ ก็ทุกอย่างทำแบบว่าทำด้วยวัสดุแข็งแรง สะอาดตานะจ๊ะ เอาล่ะสำหรับคันนี้มาแล้วนะใครที่ตามหาอยู่นะจ๊ะหรือว่าสนใจนะคะสามารถแอดไลน์หรือโทรติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรด้านล่างนะคะคันนี้ราคาพิเศษจบสดที่ 339,000 บาทนะคะให้พิเศษสำหรับลูกค้าที่บอกว่ามาจาก YouTube เท่านั้นนะคันนี้จะผ่อนตลอดสัญญาที่ 6,500 นะคะส่วนใครที่มีเครดิตดีนะคะอยากผ่อน 0% 6 เดือนจัดมาจากเข้าเงื่อนไขปุ๊บนะคะ 0% 6 เดือนผ่อนเพียง 4,318 บาทเท่านั้นพร้อมแล้วสำหรับโปรดีๆแบบนี้เรามีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงที่ส่งรถฟรีให้ถึงบ้านนะจ๊ะฝากกดไลค์ Subscribe กด